อ่ะมาเช้านี้อันนี้อีแม่ก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วนี่คือหน้าที่ยังไม่ได้ทาอะไร
ขาดเหลืออะไร ก็บอกข้าได้
อืม วันนี้อีแม่จะทาน้ำมันมะกอก เพราะว่ามาต่างจังหวัดเนาะแดดมั่งฝุ่นมั่งฝนมั่งอะไรก็ไม่รู้ ก็จะเงี้ย อืม ป้ายเข้าไป แบบนี้ ง่ายไหมเป็นฉบับคนขี้เกียจการเป็นไกด์หรือว่าอะไรเงี้ยจะมานั่งละเลียดไม่ได้ อืม นี่ก็ มาทำงานนอกบ้านเนี่ยทาถูตัว หอม
คุณชายรอง
อืมมาทำงานนอกบ้านก็จะทาแบบเยอะนิดนึง
สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย
มันก็ซึมแล้ว พอทาน้ำมันมะกอกเสร็จ อันนี้เป็นครีมทากลางวัน
ตอนข้าไปรายงาน
ตัวนี้คือตัวฮาดะลาโบซื้อในเซเว่นมี
เจ้า
วสันมีอันละร้อยกว่าบาทคือเป็นแบบพกพานะ
ตลอด พ่อเจ้ายังตำหนิอีก
เออ
ก็เพราะกุญแจทองสมบัติของฮ่องเต้หยงลี่นั่นแหละ
อันนี้ก็คือใช้มานาน อันนี้หาซื้อได้ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ากล่องหน้าตาเป็นไงไว้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู
เจ้ายังจำได้ไหม
แตะครีมไป
ในกล่องเครื่องประดับที่เป็นสมบัติฮ่องเต้หยงลี่มีกุญแจทองดอกหนึ่ง ตอนนั้นเจ้าเปิดกล่องอยู่ ข้าก็
ครีมไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็คือเป็นทาแดดแบบว่าที่ทากลางคืน ตัวนี้เป็นเนื้อเจล อันนี้ทากลางวัน อันนี้อีแม่ทาบ้างไม่ทาบ้าง เพราะว่าบางคืนก็คือทาน้ำมันแล้วนอนเลย บางวันก็ทาตัวนี้
พอทำของพวกนั้นตกพื้นข้าก็ใจจดจ่ออยู่กับการเก็บของเข้ากล่อง
อ๋อ
หรือว่า เป็นของที่แม่ทัพซูเจียนหยิบจากสมบัติ ของฮ่องเต้หยงลี่มาห้อยคอ หรือว่า จะเป็นกุญแจทองดอกนั้น
ถูกต้อง
ทาครีมเสร็จแล้ว
ต่อมาซูเจียนถูกฆ่า
ต่อไปทากันแดด
ก็ไม่รู้ถูกใคร
รอให้หน้ามันแห้งนิด
พ่อข้าจึงตำหนิข้า ไม่รู้จะบอกราชสำนักอย่างไร
เพราะว่าออกแดดเจอแดด
ซูเจียนของข้าฝ่าบาททรงทราบแล้วว่าเป็นฝีมือเหลียงเจ๋อ
ใช้ตัวนี้เพราะว่าก็คือส่วนใหญ่อยู่ข้างนอก
คงอยู่ในมือเหลียง
อยู่แบบว่าเขาเรียกอะไรที่แจ้งเยอะ อ่า
เต้ทรงรับสั่งเจ้า
ก็เลยแบบมาต่างจังหวัดมาอะไรอย่างนี้ หรือว่าทำงานก็คือจะใช้ตัวนี้
พ่อเจ้า ก็แค่ตำหนิเจ้านิดหน่อย
มันจะเป็นเนื้อลิควิดก็คือเป็นแบบกันแดดแบบน้ำอ่ะ มันจะไม่เหนียวไง
ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ ในใจข้าโทษตัวเองมากเลย
อิงฉี ข้าขอโทษด้วย ข้าขโมยกุญแจทองไปเอง แต่ที่ข้าขโมยไปเป็นของปลอมเหมือนกัน
ลูบคอด้วยนะจ๊ะ เวลาเหลือๆน่ะ
เจ้าก็คงไม่เชื่อ
เวลาลูบคอให้ปัดขึ้นอย่างนี้ อืม
นี่ข้า
ระหว่างนี้เราทาผิวกัน วันนี้อยาก ตัวหอมๆแห้งแล้ว อืม แต่งหน้า ทาลิปมันหน่อย
นี่เป็นยาผิวกระจ่างใสที่ปรุงให้เจ้าแล้ว
ทำงานทำการเนาะไม่ได้อยู่บ้านก็เลยต้องแต่งหน้านิดนึง
ก็ต้องทำเพื่อเจ้าให้
แม่แต่งอะไรบ้างมาดู หลังจากที่เราทาเสร็จแล้วเรารอให้มันซึมๆหน่อย ระหว่างนี้เราก็ทาโลชั่นขอเลยนะคะ ตอนกลางคืนทาน้ำมันนอนไงวันนี้อยากตัวหอม ระหว่างรอครีมแห้ง ใช้เวลาไม่นานเลยเห็นไหม ลูบแข้งลูบขาไป คราวนี้แม่แต่งหน้าอย่างไรไม่ได้แต่งหน้าเยอะก็คือแต่งแค่แบบ ที่ทาแป้งก็คือเอ่อกันแดดอีแม่จะไม่ใช้แป้งฝุ่นเลย เพราะว่าแป้งฝุ่นมันจะทำให้ไปอุดตันรูขุมขนอ่าเวลามันโดนน้ำมันยังไม่ละลายเลยเขาเขาเลยเอาไว้ทาก้นเด็กอันนี้คือหมอบอกมา อีแม่ใช้ ซี เอ เป็นแป้ง เขาเรียกอะไรแป้งผสมรองพื้นนิดนึงแล้วก็ผสมกันแดด อืม แค่นี้ พอไม่ทาเยอะ เพราะว่าไม่ได้แดดจ้าขนาดนั้น
ท่านอ๋อง
เสร็จแล้ว
เรื่องราวทั้งหมด
คิ้วเมียแล้วคิ้วไม่ทาขี้เกียจ
ชายรองลำเลียงสมบัติก็มีเท่านี้
ปัดแก้มนิดนึง
ยังสงสัยอะไรอีกไหม เสือชิงหง
นี่
ตลอดทางได้สังเกตเห็นคุณชายรองว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า ไม่มีครับ เพียงแต่ว่า ตั้งแต่คุณชายรองพบกับเย่เชียนอีก
พอละ ง่ายๆ
ก็ดูจะชอบแม่นางคนนี้มาก
สบายๆ
เย่เชียนอิงกับพี่ชาย
อันนี้ก็คือแต่งแบบ slow motion แล้วนะปกติจะเร็วกว่านี้
สงสัยไหม ข้าน้อยรู้สึกว่า
ทาลิปสีอะไรดีวันนี้
พี่น้องคู่นี้ลึกลับ
อันนี้แล้วกัน
ไม่เพียงวรยุทธ์สูงส่งแต่ก็ไปมายากคาดเดา ขยายความสิ สมบัติฮ่องเต้ยงลี่ก่อนถูกส่งไปให้แม่ทัพซูเจี้ยนในคืนนั้น
จบ
เดิมมีคุณชายรองอยู่ในห้อง
อันนี้ก็คือตื่นมาก็แค่นี้เลย
แต่ว่าในคืนนั้น
เสร็จแล้ว
คุณชายรองใช้ดาบเย่
นี่ก็คือการทาครีมแล้วก็แต่งหน้าของอีแม่เวลาไปทำงานนะคะ
มาเล่น
เดี๋ยวก็หวีผมก็ไปได้แหละ
แล้วจากนั้น
เห็นนะ เมื่อคืนก็คือบำรุงน้ำมันกุหลาบนอนตื่นมาหน้าก็ใส่กิ้ง
แซ่เย่บอกเราว่า กับย่า
แบบนี้นั่นเอง เพราะว่าขับรถมาสิบห้าชั่วโมง
บอกว่าไม่เชื่อ
เพลียมาก
เรื่องนี้ข้าน้อยก็คิดว่าน่าสงสัย
อืม